สวัสดีครับ ขอแนะนำสินค้า De'Longhi 290.81 TB Magnifica Evo เครื่องชงกาแฟเอสเปรสโซอัตโนมัติ ที่จะเป็นเพื่อนคู่ในการเตรียมกาแฟอย่างสะดวกสบายและคุณภาพ ด้วยคุณสมบัติที่น่าทึ่งที่ช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์การดื่มกาแฟที่น่าตื่นตาตื่นใจ คุณภาพการชงกาแฟที่สูง ด้วยแรงดันปั๊ม 15 บาร์และการบดละเอียดได้ใน 13 ระดับที่แตกต่างกัน คุณจะสามารถชงกาแฟที่มีรสชาติและกลิ่นหอมที่สมบูรณ์แบบได้ทุกครั้ง ความหลากหลายในการเตรียมกาแฟ ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบเอสเปรสโซ คาปูชิโน่ ลาเต้หรือเครื่องดื่มอื่นๆ คุณสามารถเตรียมกาแฟได้ตามใจชอบผ่านเครื่องชงนี้ ควบคุมอัจฉริยะและการตั้งค่าที่หลากหลาย คุณสามารถปรับการตั้งค่าอุณหภูมิ และความแรงของกาแฟได้ใน 3 ระดับต่างๆ ตามความชอบของคุณ ทำให้คุณได้กาแฟที่เข้ากับรสความต้องการของคุณ หน้าจอและปุ่มสัมผัส การใช้งานสะดวกสบายด้วยหน้าจอและปุ่มสัมผัสที่ใช้ง่าย ทำให้การเตรียมกาแฟเป็นเรื่องง่ายและทำได้ทุกครั้ง ความจุใหญ่กับความจุแทงน้ำที่ 1.8 ลิตร คุณสามารถเตรียมกาแฟได้มากกว่า 12 ถ้วย โดยไม่ต้องเติมน้ำบ่อยครั้ง การรับประกัน คุณจะได้รับประกันสินค้านานถึง 12 เดือนจากทางร้าน เพื่อความพร้อมในการให้บริการและการดูแลนับเป็นปีตลอด สินค้าเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศอิตาลีที่มาพร้อมกับคุณสมบัติการใช้งานที่หลากหลายและใช้งานง่าย ทำให้คุณสามารถเตรียมกาแฟที่คุณชื่นชอบได้ตามความต้องการของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอัตโนมัติ เอสเปรสโซ คาปูชิโน่ ลาเต้ หรือเครื่องดื่มอื่นๆ ด้วยความพร้อมที่น่าประทับใจและระบบควบคุมอัจฉริยะ สินค้านี้จะทำให้ประสบการณ์การดื่มกาแฟของคุณเป็นเวลาที่น่าทึ่งและพิเศษกว่าเดิม หากคุณสนใจเพื่อสั่งซื้อสินค้าหรือดูข้อมูลเพิ่มเติม คุณสามารถไปที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้